ไปกันที่ชาวบ้านชุมชนของอำเภอพนัสนิคมนะครับได้มีการทำประชาคมเลือกอัตลักษณ์นะครับหรือว่าจุดเด่นประจำหมู่บ้าน เพื่อนำผลงานไปแสดงในงานชลบุรีโมเดลประจำจังหวัดครับ นางชุดาการกำจัดภัยนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ นายอาจพงศ์ประเสริฐวิบูลย์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ และนางสศิวิมลประเสริฐลาภ เจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนชำนาญการ ได้ลงพื้นที่ชุมชนหมู่ที่ 13 บ้านหนองโมก ตำบลนาเริกอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี พร้อมทั้งเชิญตัวแทน ซึ่งเป็นสมาชิกในหมู่บ้านอีกกว่า 20 คน เพื่อทำประชาคมหมู่บ้านเลือกอัตลักษณ์หรือจุดเด่น ที่แสดงถึงความเป็นตัวตนภายในชุมชนมาหนึ่งอย่าง จากด้านต่างๆ เช่น วัฒนธรรม ประเพณี งานฝีมือ หรือด้านอื่นๆ เพื่อนำผลงานไปแสดงภายในงานชลบุรีโมเดลประจำจังหวัด ซึ่งจะจัดขึ้นภายในเดือนมีนาคมนี้ โดยผลการทำประชาคมชาวบ้านมีมติเป็นเอกฉันท์เลือกผลิตภัณฑ์จักสานประเภทของใช้ของตกแต่งของที่ระลึก ถาดเต็งลังของนางสาววชิระวิทยากร ซึ่งปัจจุบันจัดตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรหนองโมกพัฒนา ตั้งอยู่เลขที่ 83/2 หมู่ 13 ตำบลนาเริก ใช้เป็นอัตลักษณ์ประจำชุมชน เนื่องจากที่ผ่านมาได้สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนเป็นอย่างมาก และถาดเต็งลังก็เป็นเครื่องจักสานที่เป็นผลงานโดดเด่นขึ้นชื่อ เป็นสินค้าหนึ่งเดียวประจำตำบล ไม่มีวางขายหรือผลิตที่อื่น